รักก็รักกันแต่ว่าคุณหลวงก็เคารพซื่อสัตย์
ใช่
อ่า
เหมือนแบบทหารที่จงรักภักดีอย่างเงี้ยแบบ feel นั้นเลย
แจ๋วว่ะ
ซึ่งบทน้อยแต่ว่า inner ข้างในเนี่ยซับซ้อนอยู่หลายหลายอารมณ์อยู่ซีนนั้นก็เป็นซีน
นะ เครื่องนวดเท้าไง เนี่ยแบบเออ
เฮ้ยมันสบายว่ะมันรู้สึก
ที่ผมชอบมาก
ใช่
สบายเท้าดีว่ะตะเกีย
ทุกอย่างแบบลงตัวหมดในการแสดง
ใช่ ลองดูเปล่า
เออเข้าท่าเข้าท่า
เออลองดิอ่ะมันต้องลองถอดถอด
ลองดูดิตะเก่งลองดูดิ อ่า
ถอดถุงเท้าดิ
ไม่ต้องถอดหรอก
เออใส่ไม่ต้องถอดก็ได้เนี่ย
เออ เฮ้ยมันรู้สึกว่ามันสบายว่ะสบายเท้า
เออ
เฮ้ยมันเป็นกลมๆอะ
ใช่ มันมีหลายโหมดด้วยนะ เนี่ย
เออเว้ย
เออ เข้าท่าไหม
จักรจีดิ
เออ ลองกด ลองเปลี่ยนโหมดดูดิ ลองเปลี่ยนโหมดดู
เคียวเคียวมาลองลอง
เนี่ย โหมดนี้ก็ได้ ลอง ลองเปลี่ยนโหมดดู มันมีมันมีสามโหมด
มาลองมาลองเผื่อจะซื้อให้เมียใช้
เออ
มันนวดดีเหรอ่ะ
เฮ้ยดีเหมือนกันดีดี
นี่นวดดีนวดดี นวดดี ลองดูดิ
ไหนวางไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ แล้วก็เปลี่ยนโหมด
โอ้ยจักรจี
เฮ้ย ก็เปลี่ยนโหมดดิมันมีมันมีสามโหมด
เป็นเหมือนกันเลย
จักรจีตีนอ่ะ
เออ
เออ ก็เปลี่ยนโหมดดิ
นี่เหรอ
เออ มันมีสามโหมดอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยจักรจีอ่ะไม่ไหว
ไม่รู้เหมือนกัน เหรอ
เฮียขนลุก
บาจีเหมือนกันเลยดีกว่า
เออ
เฮ้ย ก็เอาโหมดเบาๆดีเนี่ย โหมดมัน
ขนลุก
มันมีโหมด
บาจีเหมือนกันเลย
ไอเนี่ย หมุน หมุน โหมด นั่นนี่
โอ้ยไม่ไหวขนลุกว่ะ
เอ้า ขนลุกอะไร
จักรจีพี่อ่ะบ้าจี้
ละ ละ
เออ
โอ้ย ขอออกจะดี เนี่ย เราก็แค่ อืม เปลี่ยนโหมด อ่า โหมด โหมดนี้ อ่า จะได้เห็นชัดๆ อันนี้โหมด กลมๆ อันนี้ก็โหมดขึ้นเป็นกราฟ แล้วก็ไอเนี้ย โหมด เหมือนรูปสายน้ำเนี่ย เอ้ย เข้าท่าจะตายบอกจักรจีได้ยังไง เฮ้ย ลองดูนะทุกคนนะ เข้าท่า โอ้โห ฟินมากเลย ฟินจริงๆ ทำงานเหนื่อยๆอ่ะ เจออย่างนี้อ่ะ อืม ฟินมากๆเลย สรุปเครื่องนวดเท้า work มากๆ จัดไปทุกคน